<laughs> ร้านนี้เป็นร้านเหล้าค่ะ มีอะไรบ้างครับ
มีเหล้าบ๊วยเหล้าลูกไหนชิมก่อนไหม
อันนี้เหล้าบ๊วยหนึ่งปีสิบสองเดือน มันแรงไหมพี่
ยังไม่เคยลองเลย
ต้องลองค่ะอดใจลองค่ะจิบดูเหล้าบ๊วยค่ะ
อันนี้คือบ๊วย แซ่บเลยล่ะ
รสชาติดีใช่ไหมครับ
ลองแล้วใช้ได้นะพี่บ๊วยนะยังไม่รู้กินระยะยาวเป็นไง
อ่าระยะยาวก็ถ้าพี่ไม่ได้กินเยอะมันก็ไม่ได้เมาค่ะ แต่ว่าถ้ากินเยอะหน่อยก็จะเมา มันแล้วแต่คนรับแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ อันนี้เป็นเหล้าลูก
ลูกไหมนะครับ อันนี้
ขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นยังไงคะ
อันนี้จะ
ตัวนี้ฝาดนิดๆเพราะมันคล้ายๆไวน์
อืมอืม อืมเออใช่ใช่ฝาดเปรี้ยวกว่าของบ๊วยนะ
ใช่ค่ะมันจะมีความฝาดนิดๆข้าวโพดแรง
ครับ แล้วข้าวโพดอันนี้ล่ะ แรงเหรอ
มาลองนิดนึง
นิดนึงนะ
ข้าวโพดจะเหมือนวอดก้าค่ะวอดก้าชั้นดีเลย โอ้แม่ปอกพี่หนูตกใจหมด
โอเค มีมีสามอันนี้ใช่ไหมพี่ พี่ขายขวดเท่าไหร่
อ่าจะมีเป็นแบรนด์อย่างนี้ค่ะแบรนด์ละสองร้อย
สองร้อย